ไม่ต้องไปใส่หน้ากากแล้วตัวนี้เลยแก้ไขงานเราได้ดีมากเครื่องดูดควัน ORiSK ช่วยแก้ไขปัญหาของช่างเชื่อมทุกครั้งที่เราเชื่อมควันจะเยอะมากเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยว่ามันจะดูดดีขนาดไหน ไปครับ จบแล้วนะครับสำหรับการ test เครื่องดูดควัน ORiSK ตัวนี้และสามารถดูดได้ถึง 60-70% เลย